แม้จะมีรากไม้โกงกางขนาดใหญ่และโคลนหนาทึบแต่ด้วยสัญชาตญาณของลูกหลานชาวเลทำให้เด็กชายวัย 8 ขวบอย่างน้องอานาสะอะก็สามารถหาหอยลอแกในป่าโกงกางริมอ่าวปัตตานีบ้านบูดีอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีได้คล่องแคล่ว ไม่ต่างจากสาวน้อยมุสลิมกลุ่มนี้ที่แม้จะเนื้อตัวเปื้อนโคลนแต่ก็ตื่นเต้นเมื่อได้เรียนรู้วิธีการหาหอยลอแกจากชาวประมงรุ่นพี่จากสมาคมประมงพื้นบ้านจังหวัดปัตตานีที่คอยแนะนำทำให้พวกเขารู้ว่าจริงๆแล้วบ้านของพวกเขามีทรัพยากรที่สมบูรณ์อย่างมาก
ไม่เคย
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างพอมาเริ่มมาหาหอยครั้งแรก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอแล้วพี่เขาสอนยังไงบ้างคะ
พี่สอนหาเองเดินไปก็เจอสนุกค่ะ
เหรอเคยมากี่ครั้งละ
2 ครั้งค่ะ
สองครั้งแล้วตอนมาครั้งแรกๆเป็นยังไงพี่เขาสอนให้เราหายังไงบ้างลูก
เคยหาพี่เขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แล้วก็
ออกมาจากป่าโกงกางเพียงแค่ 15 นาทีกลางทะเลกว้างเรือยาวของเด็กๆชะลอลงหลายคนคาดคะเนว่าน้ำคงจะลึกแต่เอาเข้าจริงก็พบว่ากลับตื้นเขินเพราะบริเวณนี้เป็นสันทรายที่เกิดการทับถมเป็นทางยาวหลายกิโลเมตรจึงถูกเรียกว่าดอนหอยเด็กๆจึงสนุกสนานไปกับการหาหอยตลับและหอยขาวที่ฝังในทรายไม่ถึง 15 นาทีหอยจำนวนมากก็อยู่ในถุงที่เตรียมมาห่างกันไม่ไกลนักหญ้าทะเลเกือบ 9 ชนิดซึ่งเป็นอาหารโปรดของพยูนและเป็นบ้านปลาและกุ้งก็ทำให้พวกเขารู้ว่าธรรมชาติที่สมบูรณ์ณอ่าวปัตตานีเป็นสิ่งที่ควรหวงแหน
เขาก็อยู่ทับกับฐานทรัพยากรแต่เขาจะไม่ค่อยเห็นอะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นความเคยชินของเขาอะ ว่าเออมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่น่าแปลก แต่ในขณะเดียวกัน เราเห็น ว่าเด็กพอไปสัมผัสจริงๆเนี่ยเขารู้สึกประทับใจมากเลยแต่เขาไม่ค่อยมีโอกาส เราก็เลยคิดว่าโอกาสตรงนี้แหละที่เราจะฝึกฝนเด็กให้มีสำนึก ในสิ่งที่ดีๆในชุมชน
เสร็จจากการล่องเรือเด็กๆกลุ่มนี้เร่งมือนำทางมะพร้าวต้นไผ่และกระสอบทรายมาที่เพิงพักเรือบ้านปาตาบูดีเพื่อเตรียมทำซังหรือปะการังเทียมพื้นบ้านโดยมีวิทยากรเป็นชาวประมงคอยแนะนำให้เด็กๆได้ทดลองทำเครื่องมือฟื้นธรรมชาติ
ความพยายามเรียกคืนความสมดุลของธรรมชาติณอ่าวปัตตานีโดยเด็กๆนั้นก็คือการทำซังหรือว่าปะการังเทียมนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือจากภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะและแม้ว่าซังนั้นอาจจะเรียกคืนธรรมชาติได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่ามีผลอย่างมากต่อการปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนที่นี่ค่ะ
วิถีชาวประมงที่เรียบง่ายริมอ่าวปัตตานีหลังออกเรือจับปลากลุ่มแม่บ้านต่างก็มานั่งล้อมวงผูกอวนลอบกุ้งชนิดตา3ชั้นแม้รายได้จากการรับจ้างผูกอวนจะอยู่แค่หัวละ80 บาทแต่การพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชุมชนทำให้เด็กๆซึมซับวิธีการทำประมงที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาซึ่งควรรักษาไว้แทนการทิ้งถิ่นเหมือนชุมชนประมงที่อื่นที่เหลือไว้เพียงคนชราและความทรงจำของอาชีพประมงพื้นบ้านTICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน